Elbit Systems หรือ ESLT คือบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ด้านกลาโหมชั้นนำจากอิสราเอล ที่เชี่ยวชาญการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงสำหรับกองทัพทั่วโลก ธุรกิจหลักครอบคลุมทั้ง ระบบอากาศยาน เช่น ระบบหมวกนักบินแบบแสดงผลข้อมูล ระบบสำหรับโดรน อุปกรณ์ Avionics ระบบภาคพื้นดิน เช่น ปืนใหญ่ ระบบป้องกันขีปนาวุธ ระบบป้องกันรถถัง ระบบอัจฉริยะและไซเบอร์ เช่น ระบบรวบรวมข้อมูล ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โซลูชันความปลอดภัยไซเบอร์ ระบบทางทะเล เช่น โซนาร์ระบบบัญชาการและควบคุมสำหรับเรือรบ จุดแข็งของ ESLT คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย อิสราเอลมีความเชี่ยวชาญด้านกลาโหมสูง และมีความสามารถด้านนวัตกรรม และการปรับแต่งโซลูชันให้ตรงความต้องการของลูกค้า โดยมีฐานคำสั่งซื้อขนาดใหญ่กว่า 22,000 ล้านดอลลาร์ กว่า 60%มาจากต่างประเทศ ท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ บริษัทกำลังเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะในผลิตภัณฑ์ด้านโดรน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ และโซลูชันไซเบอร์ สรุปแล้ว Elbit Systems เป็นหุ้นกลาโหมที่โดดเด่น ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง และศักยภาพการเติบโตสูง จากการเพิ่มงบประมาณกลาโหมทั่วโลกครับ